อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
There are a few different reasons, I guess, why Thai students struggle with English. Some of the problems may be that they don't have enough opportunity to practice their English. There's a heavy focus on written English and grammar development, but less on practical English communication and conversation. It is a very different language from the Thai language. And so because it is so different, sometimes there's a fear. Students are afraid to practice English. They're scared to make a mistake. But the best way to learn is just to practice, even if you make many, many mistakes. Practice is what will help you to improve. And so if you're scared to talk, it's not really going to help you if you're trying to learn a language. Another major difference is that Thai is a tonal language, and in English we don't have tones. And some of the sounds that you have in the Thai language don't exist in English, or some of the English sounds don't exist in Thai. And so making that transition can also be a big problem for many of the students.
Hello，大家好，我是来自中国广西的中国学生，今年来泰国学习泰语，现在正在这所中学学习，很高兴这次可以接受你们的采访。对于中国作为加盟国跟东盟各国进行合作，我认为这对中国来说是一个非常好的发展机遇。嗯，对于因为中国可以，现在中国正在高速的发展，正在高速发展，可以如果双方合作的话，可以加强他们的加强中国的扩展中国的海外市场。
而且能让中国人更加了解东盟各国人民的风俗、风情，还有生活习惯。而且对于我来说，我来这里学习泰语，能够让我更加学到更标准的泰语，可以了解泰国人更加纯正的文化，所以我非常的期待中国和东盟各国进行合作。好的，谢谢。
การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ ในกลุ่มประเทศอาเซียน มีผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอน เนื่องจากว่าในปี 2558 เป็นปีที่เราจะเริ่มประกาศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งมันจะทำให้การค้าในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน ค้าขายได้สะดวกขึ้น มีการเลื่อนไหลแรงงาน แล้วก็มีการลดอุปสรรคทางการค้า จะไม่มีการเก็บภาษีสินค้า เพราะฉะนั้น สินค้าที่จะเข้ามาขายในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยจะต้องมีการแข่งขันกันสูงแน่นอน ประเทศไทยก็จะมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นประเทศไทยก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทำสินค้าของตัวเองให้มีคุณภาพให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ไปแข่งขันกับสินค้าของนานาชาติได้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ซื้อสินค้าจากของประเทศไทย แล้วก็ส่งขายออกไปยังต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันได้อย่างเสรี
สำหรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้นะคะ อาเซียนก็จะมีผลกระทบโดยตรงกับนักเรียนอย่างเรา ก็คือการที่ทุกประเทศสามารถติดต่อหากันได้หมดเนี่ย ภาษาก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วภาษาที่อาเซียนเรายึดเป็นภาษาหลักก็คือภาษาอังกฤษ นักเรียนก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าจริงๆแล้วเด็กไทยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น มีแค่บางคนเท่านั้นที่ถือว่าสามารถสื่อสารทางภาษาอังกฤษได้ เราก็ต้องมีการเรียนแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมมากกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนเยอะ
ครับสำหรับอาเซียนก็มีผลการเรียนของเราก็คือ หลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งพวกเรา จะต้อง ตั้งใจมากขึ้นที่จะศึกษาภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาอื่นๆเราก็ต้องเก่งอยู่แล้ว เพราะว่า อาเซียน ประเทศอื่นก็มีแต่คนเก่งๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาและภาษาอังกฤษก็สำคัญที่สุด
ถ้าอาเซียนเข้ามา เราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้น และ คอยติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับอาเซียน
อาเซียนนะคะก็ส่งผลทำให้แบบภาษาอังกฤษจำเป็นมากขึ้นค่ะแบบ ในการแบบสอบเข้าทำงานอะไรเงี้ยแบบภาษาอังกฤษก็มีส่วนนะคะแบบปัจจุบันนี้ก็ภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะคะ
ค่ะแล้วก็ทำให้เราต้อง
ศึกษาวัฒนธรรมของประเทศในอาเซียนมากขึ้น ถ้าเกิดเรารู้น้อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไปแข่งกับคนอื่นเขาไม่ได้
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเด็กเงี้ย เป็นเด็กไทยอย่างเงี้ย ก็ต้องศึกษาทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ สมมติว่าลาวอย่างเงี้ยลาวพม่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อได้ไปแบบเรียนกับเขาเผื่อมีเพื่อนแบบเป็นชาวต่างชาติก็ต้องแบบศึกษาเพิ่มเติมให้มันมากขึ้นทั้งการสอบการอะไร
ครับ ไม่เกี่ยวครับ
เพราะอะไรคะ
โอ้ผมไม่สนใจอ้า